แล้วหน้าปัดนะครับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับ รถปี สองพันสิบสอง วิ่งไป เก้าหมื่น ก็ไม่เยอะนะฮะถือว่าสภาพดีนะครับวันนี้ท่านเป็นเจ้าของได้ในราคาเพียง เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทที่สำคัญนะครับป้ายทะเบียนสวยๆเลขแบบนี้นะฮะเราให้ไปด้วยกับรถเลยนะครับผม สวัสดีครับแล้ววันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับฟาร์มที่แมทช์คาร์กาญจนาภิเษกนะครับวันนี้ผมพามาดูคันนี้ครับ Mini Countryman นะครับโดยที่คันนี้เป็นเครื่องดีเซลด้วยค่อนข้างหายากนะครับผมโดยที่ Countryman เองนะฮะถือเป็นรุ่นที่ใหญ่ที่สุดของ Mini Cooper แล้วนะครับแล้วก็มีความอเนกประสงค์มากที่สุดเลยนะครับ วันนี้เราจะพามาดูกันครับว่ารถคันนี้น่าสนใจยังไงบ้างนะครับผมเริ่มมาดูรอบๆข้างหน้ากันก่อนเลยนะครับ นี่นะฮะไฟหน้านะครับขนาดใหญ่โตนะครับมองเห็นชัดเจนในเวลากลางคืนนะครับ พร้อมด้วยไฟตัดหมอกหน้าที่ด้านล่างนะครับผม นี่แบบนี้นะฮะถัดมาที่ด้านด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายนะฮะไฟเลี้ยว เอกลักษณ์ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่ แก้มของฝากระโปรงหน้าตรงนี้นะครับผม นี่สีแดงสดใส นะฮะตัดกับสีดำนะครับดูเท่มากๆเลยนะครับ มาถึงที่ตัวล้อเองนะครับนี่ล้อสีดำนะฮะตัดกับรถสีแดงนะครับผมมีความเข้ากันมากเลย ยางก็ยังใหม่อยู่นะครับยางยังใหม่อยู่ใช้ได้อีกนานเลยนะครับผมเรียกว่าซื้อไปไม่ต้องทำอะไรอีกเช่นเคยนะครับ เติมน้ำมันขับต่ออย่างเดียวนะฮะ นี่ตัวเบาะข้างหลังนะครับข้างหลังก็นั่งได้นะครับปกติเนี่ยรถมินิอะฮะ ในรุ่นอื่นๆนะครับเวลานั่งข้างหลังค่อนข้างที่จะพื้นที่จำกัดนิดนึงนะครับแต่สำหรับ Countryman เนี่ยก็ยังถือว่านั่งโดยสารได้อยู่นะครับเหลือ legroom กับ headroom พอสมควรเลยทีเดียวครับผม ถัดมาในส่วนของด้านหลังนะครับจะเห็นไฟท้ายนะฮะแล้วก็โลโก้ข้างท้ายที่เป็นเอกลักษณ์นะครับโดยที่เวลาเปิดฝากระโปรงนะฮะก็ เอามือแตะเข้าไปตรงนี้ครับแล้วก็ยกขึ้นมานะฮะ เห็นไหมครับพื้นที่ข้างหลังค่อนข้างใหญ่โตทีเดียวนะครับผม บรรจุของได้พอสมควรเลยนะฮะ และนอกจากนี้นะครับในด้านหลังเนี่ยเรายังสามารถที่จะพับเบาะลงมาได้อีกนะครับโดยที่แยกส่วนได้เลยนะฮะสี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ เพื่อขนของชิ้นยาวๆชิ้นใหญ่ๆนะครับเราก็สามารถพับลงมาอย่างนี้ได้นะครับลักษณะนี้ นะครับมีความอเนกประสงค์มากนะครับ นี่ มาในส่วนของตำแหน่งคนขับนะครับ เดี๋ยวผมลองเข้าไปนั่งให้ดูกันก่อนนะครับ นี่นะฮะ อ่า เสียบกุญแจ แบบนี้ แล้วก็กดปุ่ม start นะครับ นี่ ถึงแม้คันนี้จะเป็นเครื่องดีเซลนะครับ ก็ถือว่าไม่ไม่ไม่เสียงดังเลยนะฮะ แล้วก็มีความนิ่งนะครับ ใกล้เคียงกับเบนซินนะครับ ในในตัวนี้นะฮะ นี่พวงมาลัยครับสามก้านนะครับ ทรงดีไซน์ค่อนข้างสปอร์ตนะครับ นี่นะฮะ เป็น multifunction ด้วย โดยที่จะมีตัว Cruise Control นะครับ แล้วก็ ตัวควบคุมตรงนี้นะฮะ เพิ่มลดเสียงนะครับ ปุ่มรับสายนะครับ เวลารับสายบลูทูธนะฮะ มี paddle shift หลังพวงมาลัยนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วหน้าปัดนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับ รถปี สองพันสิบสอง วิ่งไป เก้าหมื่น ก็ไม่เยอะนะฮะ ถือว่าสภาพดีนะครับ มาดูว่าตรงคอนโซลกลางมีเอกลักษณ์ยังไงบ้างนะครับสำหรับตระกูล mini ครับผม ตรงคอนโซลกลางนะครับ หน้าปัดตรงคอนโซลกลางนะครับ เป็นเอกลักษณ์นะฮะสำหรับตระกูล mini นะครับ ตั้งแต่อดีตเป็นต้นมา ก็คือวงกลมใหญ่ๆ ตรงกลางนี้เลยนะครับ โดยที่จะบ่งบอกความเร็วนะครับ ระดับน้ำมันนะฮะ แล้วก็หน้าจอตรงนี้แสดงข้อมูลได้อีกนะครับ เพิ่มเติม นี่อย่างเช่นพวก อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอะไรต่างๆนะครับ ระยะทางที่วิ่งได้ด้วยน้ำมันที่มีนะครับ แล้วก็การตั้งค่า เชื่อมต่อบลูทูธโทรศัพท์นะฮะ การตั้งค่าหน้าจอพวกภาษาพวกอะไรต่างๆนะครับ เราสามารถทำจากตรงกลางนี้ จอตรงกลางตรงนี้ได้เลยนะครับผม นี่ นะครับ นะฮะแผงหน้าปัดยังคงความคลาสสิกนะครับ ปุ่มปรับปุ่มปรับต่างๆนะครับ ใช้การโยกแบบนี้ฮะ พวกกระจกมองข้างนะครับนะการล็อกประตู central lock นะครับ นี่ใช้การโยกขึ้นลงอยู่นะครับ ยังคงความคลาสสิกอยู่นะฮะ นี่ เบรกมือนะครับ ลักษณะนี้ หัวเกียร์นะครับ จับถนัดมือนะใช้งานง่ายครับผมไม่ซับซ้อนเลยนะครับ เบาะนะครับเป็นส่วนกลางเป็นผ้านะครับ ส่วนปีกเนี่ยเป็นหนังนะครับ ก็มีความนั่งกระชับนะฮะไม่ลื่นไหลเวลาที่เราเข้าโค้งด้วยความเร็วนะครับผม สำหรับคนไซส์เอเชียก็ยังนั่งสบายได้อยู่นะครับ ตัวไม่ใหญ่มากยังนั่งสบายอยู่นะครับผมนี่เดี๋ยวเราไปดูตรงห้องเครื่องกันครับ เดี๋ยวเรามาดูใต้ฝากระโปรงหน้าของรถคันนี้กันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างครับผม นี่ ลักษณะที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือรถคันนี้จะถูกบรรจุด้วยเครื่องดีเซล สองพัน เทอร์โบนะครับ ให้กำลังที่มากพอสมควรเลยถ้าเทียบกับรถไซส์นี้นะครับ อัตราเร่งทันใจแน่นอนที่สำคัญประหยัดน้ำมันมาก ตามปกติของรถดีเซลของเขาอะนะครับ แล้วก็ความที่ว่าทนทานไม่จุกจิกนะฮะดูแลง่ายๆเลยนะครับ แค่เช็คระยะตามที่กำหนดก็เพียงพอแล้วแหละครับผม เอาละครับ เป็นไงกันบ้างครับกับ Mini Countryman Diesel ตัวนี้นะครับ สีแดงสดแบบนี้นะฮะ เลขไมล์เพียง เก้าหมื่น กิโลเท่านั้นเอง วันนี้ท่านเป็นเจ้าของได้ในราคาเพียง เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ที่สำคัญนะครับ ป้ายทะเบียนสวยๆ เลขแบบนี้นะฮะ เราให้ไปด้วยกับรถเลยนะครับผม และในวันนี้ผมก็ขอฝากแมทช์คาร์ของเราไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ท่านไหนที่สนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถคันนี้หรือคันอื่นๆที่เรามีนะครับ ลองทักเข้ามาสอบถามตามช่องทางด้านล่างตรงนี้ได้เลย วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
On my body, I'm an icon, man. And my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Yeah. Niggas say they run my.